สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้อง ผมเองก็มีแง่คิดดีๆ ที่อยากจะมานำเสนอแล้วก็ให้เป็นแนวทางในการทำงาน เรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตที่เราจะไปข้างหน้า เขาบอกว่าหากคุณเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนพี่น้องคำว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะมีผลกับการใช้ชีวิตจริงๆ ผมเชื่อถ้าเราเกิดมาแล้วเราไม่กล้าเปลี่ยน เรายังยึดอุดมการณ์เดิมๆกับสิ่งที่เราเกิดมา สมมุติว่าเราเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่อาจจะไม่ได้มีความพร้อมมาก และเราก็ยึดติดนะครับว่าสิ่งที่ไม่พร้อมเนี่ยทำให้เราเป็นปมด้อย และทำให้รู้สึกว่าเราไม่เท่าเทียมคนอื่นนั้นก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ไม่อยากเปลี่ยน เราไม่รู้จะไปดิ้นรนเพื่ออะไรเราก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว เราเกิดมาอยู่ในสภาพแบบนี้อยู่แล้ว แต่พี่น้องรู้ไหมผมกำลังยกตัวอย่างสั้น ๆ ให้แค่นั้นเองว่า บางครั้งชีวิตเราเนี่ยเราเริ่มต้นจากการแค่เราเห็นมุมมองใหม่ ๆ และชีวิตของเราเองก็จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ผมเองกำลังพูดเสมอว่า วันนี้โลกมันเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนเหมือนกันชีวิตถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยนจากสิ่งเดิมๆและเราจะพบสิ่งใหม่ ๆ ไม่ได้ มันจึงใช้คำพูดนี้อย่างชัดเจนว่า หากคุณเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน นั้นเวลาการเปลี่ยนแปลงเราไม่ได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงข้างนอก แต่เรากำลังพูดถึงการเปลี่ยนแปลงข้างใน นั่นคือตัวเราเอง วันนี้โลกจะเปลี่ยนไป ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป หลาย ๆ อย่างจะเปลี่ยนไป แต่สำคัญที่สุดตัวเราต่างหากเราเปลี่ยนตามหรือเปล่า หลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนไปล่วงหน้าเราหมดแล้ว เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเราเอง ถ้าวันนี้พี่น้องเปลี่ยนทุกอย่างจะเปลี่ยนจริง ๆ นะครับ วันนี้อยากประสบความสำเร็จตั้งเป้าเลยครับว่าเราต้องการประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนนะครับ แล้วพบกันนะครับพี่น้องในความสำเร็จ สวัสดีครับ อุดมการณ์เดิมๆกับสิ่งที่เราเกิดมา